เรื่องที่ 8 ไฟห้องที่ไม่เคยดับ ตอนนั้นทำงานเป็นกะดึกที่ออฟฟิศเก่า มีห้องเก็บของอยู่ห้องหนึ่ง ท้ายสุดทางเดิน ไม่มีใครอยากเข้าไป เพราะมันวังเวงมาก แก เคยสังเกตป่ะ ไฟห้องเก็บของไม่เคยดับเลยนะ เพื่อนร่วมงานทักขึ้นมาวันหนึ่ง จริงดิ ไม่เคยเห็นเลย เราตอบไป ตั้งแต่นั้นมาก็เริ่มสังเกตจริงๆ ไฟห้องนั้นสว่างวาบอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน วันหนึ่ง ตัดสินใจเดินไปดูใกล้ๆ ลองเปิดประตู ข้างในห้องว่างเปล่า มีแค่หลอดไฟดวงเดียวที่ส่องแสงจ้า แต่ที่แปลกคือไม่มีสวิตช์ไฟ เฮ้ย ไม่มีสวิตช์ไฟ แล้วมันเปิดได้ไงวะ เราอุทานออกมา คืนนั้นกลับบ้านไปนอนไม่หลับ รุ่งขึ้นไปถามยามที่เฝ้าออฟฟิศ อ๋อ ห้องนั้นหรอ เมื่อก่อนมีคนงานตายในนั้นน่ะ ไฟมันเลยไม่เคยดับเลย ยามตอบด้วยสีหน้าเรียบเฉย หลังจากนั้นมาก็ไม่กล้าเฉียดเข้าไปใกล้อีกเลย ใครที่เจอปรากฏการณ์แปลกๆแบบนี้ ระวังให้ดี อาจจะมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้